สีแดงปูสี่เบี้ยกลางกระดาน สีขาวยังไม่กิน เดินเม็ด สีแดงทิ่มสูง สีขาวเริ่มกิน สีแดงใช้ม้า สีขาวกิน สีแดงใช้ม้าโดดกินเบี้ย สีขาวใช้โคนไล่ สีแดงใช้เบี้ยกินเข้าไปผูก สีขาวจึงกินเบี้ย สีแดงกินเม็ด สีขาวใช้โคนกิน สีแดงเดินม้าจับโคน สีขาวขยับขุนผูก สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงขยับเบี้ย สีขาวเอาม้าบุกจับโคน สีแดงใช้โคนไล่ สีขาวจึงกินเบี้ย สีแดงขยับเรือไปไล่ สีขาวเดินม้ากลับ สีแดงกิน สีขาวโยนม้าจับโคน สีแดงกินแลกม้า สีขาวใช้เรือจับเบี้ย สีแดงขยับโคน สีขาวลงมือกินเบี้ย สีขาวไหลโคนเข้ามา สีแดงขยับโคนฝากเบี้ยไว้ สีขาวเอาโคนมาอีกตัว สีแดงขยับเรือ สีขาวขยับเรือมาผูกโคน ฝั่งสีแดงขยับเรือผูกเม็ด สีขาวจึงใช้โคนไล่ สีแดงขยับหลบ สีขาวหงายไล่อีกที สีแดงขยับเรือหนี สีขาวจึงใช้เบี้ยไล่เรือ สีแดงถอยโคนกิน สีขาวจึงได้จังหวะกินลุกคาดเรือ สีแดงขยับขุน สีขาวใช้โคนกินเรือ สีแดงกินโคนก่อน สีขาวจึงใช้เรือตีลุก สีแดงขยับหลบ สีขาวขยับเรือจับโคน สีแดงกินโคน สีขาวกินโคน สีขาวใช้เรือกินลุก สีแดงขยับหลบ สีขาวขยับเรือ สีแดงเดินเรือ สีขาวตีลุก สีแดงจับขุน สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงขยับขุน สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงเดินขุน สีขาวขยับเรือ สีแดงตีลุก สีขาวหลบ สีแดงจับเบี้ยคว่ำ สีขาวยืดเรือ สีแดงขยับขุน สีขาวจึงปิดเกม ลุกจน